รัน รัน ทำไมมาช้าจังเลยล่ะ ทำไมบ้านฉันมันหายากมากนักเลยเหรอ
ไม่ยากหรอกค่ะ แต่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จ กินขนมต่อ ดูซีรีส์จบไปตอนหนึ่งแล้วถึงค่อยมาค่ะ
พี่หวา ลองเปิดเลยพี่
อ๋อ ได้สิ หุยติดแล้วอะรันนี่เก่งจริงๆเลยนะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รันเนี่ยนะ ป่านเนี้ยพี่ก็คงต้องขึ้นไปนอนแบบมืดๆคนเดียวแน่ๆเลยอะ
นี่พี่แกล้งโง่ปะคะ พ่อหนูสอนให้เปลี่ยนหลอดไฟตั้งแต่ป.5 พี่โตจนป่านเนี้ยมาบอกทำไม่เป็น ไม่อยากจะเชื่อ
ก็พี่ทำไม่เป็นจริงๆนี่จ๊ะ อีกอย่างเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้สอนเรื่องนี้ซะด้วยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่มีพี่ชายด้วยละมั้ง เวลามีอะไรเสียเนี่ยก็เลยมีคนคอยทำให้ตลอด อ๋อขนาดถ่านรีโมทเนี่ยเกรซพี่ยังเพิ่งเปลี่ยนเป็นเมื่อไม่นานมานี้เลย พูดแล้วก็ขำๆ
<laughs> แบบนี้เนี่ย พี่ใช้ชีวิตลำบากแย่เลยสิคะ ขนาดเรื่องง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้สมองเนี่ย ยังไม่มีปัญญาทำเลย
Yes.
เอาจริงๆนะเกรซ จริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยพี่ก็กะว่าจะอยู่กับรัน อุ๊ย เออ นี่น้องเกรซรู้หรือเปล่านะว่าพี่กับรันเคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะ
อ๋อ รู้แล้วค่ะ
ก็ตามนั้นแหละ เฮ้ยตอนแรกอ่ะพี่ก็กะว่าจะซื้ออยู่ที่นี่กับรันสองคนผัวเมีย เวลามีอะไรก็ให้รันเขาทำไป แต่มันดันผิดแผนนะสิ เลิกกับรันซะก่อนนะ พี่ก็เลยต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว รัน ช่วงเนี้ยพี่อาจจะต้องรบกวนเธอบ่อยหน่อยนะ แต่ว่าพี่สัญญานะ ว่าพี่จะพยายามเรียนรู้ทุกอย่างให้ไวที่สุด เพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองได้อะ
หาแฟนใหม่ไม่ง่ายกว่าเหรอคะ จะได้ไม่ต้องใช้แฟนคนอื่น
หาแฟนใหม่อ่ะมันไม่ยากหรอกนะสำหรับพี่อ่ะ แต่ ระหว่างที่หาไม่ได้เนี่ยสิก็คงต้องใช้แฟนเก่าไปก่อน แต่ว่าน้องเกรซไม่ต้องหึงนะจ๊ะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย รันเขาก็หมดรักพี่ไปแล้ว ตอนนี้พี่กับรันก็เป็นแค่ พี่น้อง จริงไหมจ๊ะรัน
ใช่ครับ
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอน